แชร์หน้าจอนะครับ
เสียงครูหาย
โอเค ระหว่างนี้นักเรียนอาจจะต้องปิดไมค์ก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดมีเสียงเข้ามาอาจจะทำให้ เสียงของครูเกมหายไป อาจจะมีปัญหาต่อการเรียนได้เนาะ <coughs> วันนี้นะครับ วันนี้เราจะทำอะไรกัน รู้ไหมครับ พอจะเดาออกไหม เดาออกเปล่า วันนี้ครับ วันนี้เราเรียน
ไม่
เดาไม่ออกแน่นอน แต่หลาย ๆ วิชาครับ
ครับ
ช่วงนี้เขาเริ่มทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งแล้วครับ
ครับผม
เขาเริ่มทำสิ่งใดสิ่งหนึ่ง เนื่องจากวิชาบูรณาการ เราเรียนใบงานมาทั้งหมด
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เราเรียนใบงานมาหลายใบแล้วครับ เนาะไม่ว่าจะเป็นใบงานที่หนึ่งที่เกี่ยวกับจำนวนของต้นไม้ใบงานที่สองสัญลักษณ์ใบงานที่สามต้นไม้มีกี่ประเภทให้เราแบ่งอย่างเงี้ยครับใบงานที่สี่ห้าหกก็เช่นกัน ก็เป็น ลักษณะของต้นไม้ สถานที่สำคัญ รวมถึงใบงานที่9ใบงานที่10นักเรียนก็เรียนมาแล้วเหมือนกันนะครับ รวมถึงการออกแบบโฆษณานั่นหมายความว่าทุกใบงานที่เราได้เรียนมาตั้งแต่ตอนเปิดเรียนจนถึงชั่วโมงสุดท้ายเลยอ่ะที่เกี่ยวกับน้ำคือชีวิตนะครับ ในวิชาบูรณาการเราเรียนมาทั้งหมด ครบ1เทอมเป็นที่เรียบร้อย วันนี้ครับ ก็ถึงเวลาแล้วที่เราจะทำการสอบ นะครับ ถึงเวลาสอบแล้วนะครับ ถึงเวลาสอบแล้ว ครูเกมจะอ่านโจทย์วิชาบูรณาการให้ฟังหนึ่งรอบนะ แล้วเดี๋ยวจะบอกวิธีทำทีหลังว่าทำอย่างไรนะครับ <coughs> ตอนนี้ในภาพมันอาจจะช้าหน่อย อาจจะเป็นเนื่องจากสัญญาณอินเทอร์เน็ตของครูเกมไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะ ครูเกมจะอ่านให้ฟังว่าให้นักเรียนสร้างแผนที่ เนาะแผนที่อาจจะเป็นแผนที่ชุมชนของตัวเองก็ได้
ตั้งแผนที่
สร้างแผนที่ชุมชน
หรือว่าเป็นแผนที่ใกล้เคียงของตัวเองก็ได้ ใครบอกว่าสถานที่ตนเองไม่ชอบ ใกล้เคียงก็ไม่ชอบหนูชอบสถานที่อื่นที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวได้ไหมครับ
อืม
ได้ครับ เอาสถานที่แหล่งท่องเที่ยวใดแหล่งท่องเที่ยวหนึ่งก็ได้ โดยนะ ให้นำเสนอผ่านกระดาษ A4 1ใบ ให้ใช้กระดาษ A4 1ใบนะครับ กระดาษ A4 สีขาว สีชมพู สีเขียว สีอะไรได้หมดเลย ขอ1ใบนะครับ ให้เราทำแผนที่ โดย <coughs> กำหนดจุดเริ่มต้นแล้วก็จุดสถานที่สุดท้ายด้วย ถามว่าทำยังไงมันง่ายจังเลย บูรณาการแผนที่แค่ใบเดียวเองเหรอ นะครับไม่ง่ายขนาดนั้นครับเพราะว่านักเรียนจะต้องรวบรวมความรู้หรือประมวลความรู้ที่นักเรียนได้เรียนมาตั้งแต่ตอนเปิดเทอมเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องต้นไม้สัญลักษณ์ของต้นไม้สัญลักษณ์ของสถานที่สำคัญนะครับคำกรในใบงานที่9การโฆษณาในใบงานที่10ทุกอย่างที่นักเรียนได้เรียนไปรวมถึงเรื่องน้ำด้วย เอามาใส่ในแผนที่ให้หมด เอามาใส่ในแผนที่ให้หมด โดยเราเป็นคนคิดเองเราเป็นคนคิดเองนะครับ บางคนอาจจะใช้การปริ้นออกมาแล้วเอามาตัดแปะก็ได้บางคนอาจจะใช้การระบายสีทั้งหมดเลยก็ได้แต่ขอให้เป็นการ ใช้ความคิดสร้างสรรค์ของตัวเอง ย้ำ ว่าใช้ความคิดสร้างสรรค์ของตัวเองเท่านั้นนะเราจะไม่สามารถลอกคนอื่นมาได้เพราะเกมจะดูออกนะครับดูของทุกคนอื่นเป็นตัวอย่างได้แต่ห้ามลอกใบงานนี้ครับเก็บทั้งหมด10คะแนน ใบงานนี้เก็บ10คะแนนเลยนะครับเก็บ10คะแนนเลยนะเดี๋ยวครูเกมมีตัวอย่างให้ดูมีตัวอย่างให้ดู
จะ
อ่ะดูตัวอย่างครับ อาจจะช้าหน่อยนะภาพมันไม่ยอมรันไปรอแป๊บหนึ่ง นี่ตัวอย่างอันนี้ถือว่าเป็นตัวอย่างที่ได้คะแนนแค่ครึ่งเดียวเท่านั้นเนาะเพราะว่าเป็นแผนที่แต่มีสัญลักษณ์ชัดเจนโอเคแต่ไม่มีข้อความสัญลักษณ์หรือข้อความอธิบาย เลยอาจจะทำให้เราไม่รู้สึกตื่นเต้นในการมองนะอันนี้เป็นตัวอย่างของการออกแบบสัญลักษณ์อย่างเดียวนะครับอ่ะเราไปดูตัวอย่างที่ดีกันดีกว่าตัวอย่างที่ดีก็จะประมาณนี้ครับ นี่เป็นตัวอย่าง
อะไรอะ
แผนที่ของจังหวัดชัยภูมินะครับโปรแกรมของชัยภูมิมาเลยเอาไกลๆมาเลยเพราะว่าไม่อยากเอาระยองมาเดี๋ยวนักเรียนจะลอกได้ครูเกมเอาไกลๆเลยเอาชัยภูมิมา นี่ครับดูในแผนที่นี้ก็ได้มีการใช้การโฆษณาเข้ามาด้วยใส่รูปคนเข้าไปให้เกิดความน่าดูนะครับใส่สัญลักษณ์แทนต้นไม้แทนน้ำตกแทนภูเขาอย่างนี้เป็นต้นแล้วก็มีการกำหนดถนนเส้นทางอันนี้ถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีนะ เราก็อาจจะทำแบบเขาก็ได้แต่เรา ไม่ทำชัยภูมิแบบเขาเราดูชัยภูมิอันเนี้ยจังหวัดแบบเนี้ยเป็นตัวอย่างแต่เราทำสถานที่ของเราที่เรากำหนดขึ้นมาเองนะครับ อ่ะตัวอย่างต่อไป อันนี้เป็นภาพของมหาสารคามเป็นแผนที่เหมือนกันนะครับดูนี้ลองดูซิว่าสวยงามไหม เขามีการใส่คำไว้ด้านข้างด้วยของเราเราก็อาจจะใส่คำได้เหมือนกันแต่เราเอาคำจากใบงานที่9ที่เราเคยทำไว้ อาจจะเอาโฆษณาจากใบงานที่10ก็ได้เอามาใส่ด้วยนะครับจะทำให้มีความน่ามองน่าดูมากยิ่งขึ้นคะแนนเต็ม10คะแนนก็อาจจะไม่เกินเอื้อมอาจจะเป็นเรื่องง่ายๆสำหรับนักเรียนเลยก็ได้นะครับเพราะว่า เราสามารถทำผลงานออกมาได้ดีนั่นเองอ่ะดูตัวอย่างต่อไป อ้าวภาพค้างแป๊บหนึ่งนะ ภาพค้างไปแล้ว สักครู่นะครับ สัญญาณอินเทอร์เน็ตเป็นอะไรเอ่ยนักเรียนได้ยินเสียงครูเกมชัดไหมครับ
ค่ะ
เสียงชัดนะแต่ภาพไม่ไป เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ เดี๋ยวเกมแชร์หน้าจอใหม่แป๊บหนึ่งเพราะว่าอยากให้เห็นพร้อมกันแป๊บหนึ่งนะครับ
ของจริง
แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะ มาแล้ว อันนี้เป็นภาพตัวอย่างครับ เป็นตัวอย่างของเชียงคานอยู่จังหวัดเลยเป็นลักษณะแผนที่แบบนี้อันนี้ถือว่าธรรมดามากเพราะว่า ไม่มีอะไรแปลกใหม่อาจจะไม่น่าสนใจเท่าไหร่มีแค่สัญลักษณ์สถานที่สัญลักษณ์ต้นไม้
ค่ะ
การอนุรักษ์ธรรมชาติในภาพนี้อาจจะยังไม่เกิดขึ้นแต่ถ้านักเรียนสามารถเอามาใส่ได้นั่นหมายถึงคะแนนที่ดีนั่นเองนะครับดูตัวอย่างไป ดูตัวอย่างอันนี้ด้วย ตัวอย่างครับอันนี้จังหวัดเลยครับโอ้อันนี้น่าสนใจ ใช้ได้มีการโฆษณาเกิดขึ้นแต่ไม่มีคำกรแต่นักเรียนใส่คำกรไปก็ได้นะครับ ดูอันนี้ ของจังหวัดขอนแก่นของจังหวัดขอนแก่นนี้เป็นเพียงตัวอย่างเท่านั้นนะครับ สวยงามดีแต่ไม่ได้ดีที่สุดครูเกมเชื่อว่านักเรียนสามารถทำได้ดีกว่านี้แน่นอนนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีได้จังหวัดนครราชสีมา อันนี้เขาเอาทั้งจังหวัดเลยสถานที่ของเขาก็จะเป็นอำเภอวังน้ำเขียวอำเภอนู่นอำเภอนี่และสถานที่สำคัญหลายๆที่เอามารวมไว้สวยงามครับ อ่ะครูเกมให้ดูตัวอย่างที่ดีเลยแล้วกันตัวอย่างนี้ถือว่าดีมากสักครู่นะฮะ นี่แต่มันจะเยอะและใหญ่นักเรียนก็เอาจุดสำคัญของเขาเอาตัวอย่างที่ดีของเขาเอามาคิดและดัดแปลงให้เป็นของตัวเองอาจจะทำเป็นบ้านตัวเองก็ได้สถานที่รอบๆบ้านก็ได้นะครับหรือเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่เราอยากไปหรือที่เราชอบก็ได้นะครับ การระบายสีบางทีอาจจะเป็นเทคนิคที่ทุกคนหลายๆคนเลือกที่จะใช้เนาะบางคนบอกระบายสีแหละง่ายดีแต่คะแนนก็ง่ายเหมือนกันถ้าเกิดเราระบายสีมาครูเกมก็ให้คะแนนง่ายเลยเพราะคะแนนไม่จำเป็นต้องให้เยอะก็ได้เพราะมันไม่เกิดความสร้างสรรค์แต่บางคนบอกว่าหนูอยากใช้ เป็นสิ่งรีไซเคิลได้ไหมเพราะว่าเราอยากจะอนุรักษ์ธรรมชาติเอาสิ่งรีไซเคิลเช่นกระดาษที่ใช้แล้วเอามาตัดเอามาปะแล้วทำเป็นแผนที่ได้ครับใช้ถุงพลาสติกได้ครับต้นไม้เป็นสัญลักษณ์แทนต้นไม้หนูเอาใบไม้จริงๆมาแปะเลยได้ไหมเอาดอกไม้จริงๆมาแปะเลยได้ไหมได้ครับเนาะหรือบางคนอาจจะทำเป็นแผนภาพอนุรักษ์ธรรมชาติโดยใช้เมล็ดข้าวเอามาแปะ ใช้ดินเอามาแปะจริงๆใช้ของเหลือใช้ในบ้านเอามาทำแผนที่จริงๆก็ได้ครับครูเกมจะพิจารณาเป็นพิเศษเลยเพราะว่ามันเป็นการอนุรักษ์ธรรมชาติด้วย การคิดสร้างสรรค์ด้วยแล้วก็บ่งบอกถึง การที่เราสามารถสร้างผลงานของเราเพื่อนำเสนอได้มีความดึงดูดและน่าสนใจนะครับ เราจะใช้อะไรมาทำก็ได้ระบายสีก็ได้เพ้นสีก็ได้ ระบายสีน้ำตัดปะรวมถึงแรงเงาได้หมดเลยเนาะ อ่ะดูโจทย์อีกหนึ่งครั้งดูโจทย์อีกหนึ่งครั้งนะครับ ครูเกมอ่านโจทย์ให้ฟัง โจทย์บอกว่าให้นักเรียนสร้างแผนที่ย้ำอีกครั้งนะแผนที่ใส่กระดาษ A4 1 ใบ เป็นชุมชนของตัวเองก็ได้รอบๆบริเวณกว้างๆเลยหรือเป็นบริเวณใกล้เคียงรอบๆเลยก็ได้ แต่ที่ท่องเที่ยวบริเวณใดบริเวณหนึ่งบางคนบ้านอยู่เขาชะเมาอยากทำเรือรบประแสก็ได้แล้วแต่นำเสนอได้หมดเลยครับแต่ขอให้เป็นความคิดสร้างสรรค์ที่ใช้ความรู้ตั้งแต่ที่เราเรียนมาตอนเปิดเทอมตั้งแต่ใบงานที่1จนถึงใบงานสุดท้ายเลยครับ สถานที่สำคัญสัญลักษณ์คำกรคำคล้องจองการโฆษณารวมถึงน้ำมีชีวิตให้เราเอาทั้งหมดเนี่ยมารวมกันแล้วก็สร้างแผนที่ขึ้นมา1ใบ อาจจะใช้วิธีไหนก็ได้แล้วแต่นักเรียนชอบเลยนะครับ งานนี้ครูเกมเก็บ10คะแนน ให้ระยะเวลาทำใบงานนี้1สัปดาห์1สัปดาห์นะครับให้1สัปดาห์เลยให้7วันเพราะฉะนั้นนักเรียนไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบเพราะเก็บตั้ง10คะแนนค่อยๆทำไปนะครับค่อยๆทำไป คิดความคิดสร้างสรรค์มาได้ค่อยๆประดิษฐ์ประดอยค่อยๆทำทีละนิดทีละนิดแล้วก็ส่ง ภายในระยะเวลา7วันสัปดาห์หน้าถึงสัปดาห์หน้านะ7วันเลยแล้วก็ส่งมา แต่วิธีการส่งไม่ธรรมดาครับ เนื่องจากงานนี้เป็นงานสอบ ครูเกมจะไม่อนุญาตให้เราอัปโหลดรูปลงอัลบั้มในกลุ่มไลน์ไม่ให้อัพรูปลงไลน์นะ แต่ครูเกมจะส่ง Google Form ไปให้ครับขออนุญาตเปิด Google Form ให้ดูแป๊บหนึ่ง อ่ะ Google Form ของห้อง 4F3 จะไปรูปร่างหน้าตาเป็นแบบนี้ นะรอแป๊บหนึ่งนะโหลดก่อนครูเกมจะเปิด Google Form จะส่ง Google Form แบบนี้ไปให้ นะนักเรียนทำใบงานเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้ กดลิงก์นี้แล้วก็กดชื่อตัวเองครับ เลือกชื่อตัวเองได้เลย เราชื่ออะไรเราเลือกชื่อตัวเองได้เลย มีทั้งหมดเลยครับ มีทั้งหมด 40 คนเลยทั้งห้องนะครับ กดเลือกชื่อตัวเอง กดเลือกชื่อเสร็จแล้ว ให้ ถ่ายรูปงานตัวเองหนึ่งรูปเท่านั้น เอาภาพแบบสวยๆเลย เอาแค่รูปเดียวทำเสร็จแล้วถ่ายรูป แล้วก็กดเพิ่มไฟล์เข้าไป กดเพิ่มไฟล์เข้าไปนะครับ แค่หนึ่งรูปนะ แล้วก็กดส่ง แล้วก็กดส่ง เสร็จเรียบร้อย เหตุผลว่าทำไมไม่ให้อัปโหลดลงรูปลงอัลบั้มล่ะ ง่ายๆเหมือนเดิมเลยแค่รูปเดียวเองคือเกม เหตุผลครับ เพราะว่าถ้าเกิด เราอัปโหลดรูปลงอัลบั้มแล้ว เพื่อนอาจจะเอาของเราไปลอกได้ เพราะงานนี้เป็นงานสอบเก็บตั้ง 10 คะแนน เพราะฉะนั้นเราจะป้องกันการลอกกันด้วยการส่งรูปนี้มาใน Google Form คนเห็นจะมีเพียงคนเดียวครับ คือครูเกมเอง เนาะคือครูเกมเองครูเกมจะเป็นคนเห็นและจะเป็นคนตรวจให้คะแนน เพราะฉะนั้นห้ามอัปโหลดรูปลงอัลบั้มเด็ดขาดงานนี้นะ งานเดียว นะ ให้ลง Google Form นะครับเดี๋ยวครูเกมจะส่งลิงก์นี้ไปให้ อ่ะต่อไปครูเกมถามบ้าง ว่านักเรียนมีข้อสงสัยอะไรเกี่ยวกับการทำข้อสอบเกี่ยวกับแผนที่บ้างไหมใครมีข้อสงสัยถามได้เลย ครูเกมเปิดโอกาสให้เราถาม ถ้าเราไม่ถามเดี๋ยวครูเกมจะถามเอง นะครับ
ทำไง ทำไง
อะไรนะ อะไรนะ
ทำยังไงครับ ทำยังไง
ทำยังไงอ่ะโอเคทำยังไง
ไงครับ
ตอบ คำถามคำว่าทำยังไงก่อนนะครับ ครูเกมจะให้เรา เอากระดาษขึ้นมาหนึ่งใบนะใครมีกระดาษ A4 ใช้กระดาษ A4 ได้ ใครไม่มีกระดาษ A4 ใช้กระดาษสมุดก็ได้ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับเสียงดังนิดหนึ่ง แป๊บหนึ่ง ใครมีกระดาษอะไรใช้กระดาษนั้นได้เลยครับ กระดาษสีใช้กระดาษสี ไม่มีกระดาษสีใช้กระดาษสมุดก็ได้นะครับ ให้เราคิดสร้างสรรค์ผลงาน เป็นแผนที่ชุมชนของตัวเองก็ได้นะชุมชนใกล้เคียงรอบๆบ้านก็ได้ หรือเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ใดที่หนึ่งที่เราชอบก็ได้เป็นแผนที่ โดยให้มีการกำหนดต้นไม้ สัญลักษณ์แทนต้นไม้ สถานที่สำคัญ ถนนหนทาง สี่แยกไฟแดงอะไรแบบนี้ครับ โดยใช้สัญลักษณ์แล้วก็เขียนข้อความกำหนด มีการเขียนคำกรเชิญไปท่องเที่ยว มีการใช้คำคล้องจอง รวมถึงมีการวาดภาพการโฆษณา แล้วก็ให้นำความรู้เกี่ยวกับการอนุรักษ์ธรรมชาติ พูดง่าย ๆ เลยก็คือให้เอาความรู้ทั้งหมดที่ได้เรียนไป ตั้งแต่ใบงานที่1จนถึงใบงานสุดท้ายมาทำแผนที่ใบนี้เพียงใบเดียว เก็บ10คะแนน เก็บ10คะแนน แต่ถ้าเกิดใครสามารถออกแบบที่มัน แปลกแหวกแนว อาจจะเอาใบไม้จริง ๆ เอากระดาษจริง ๆ เอาถุงพลาสติก เอาหรือมีความคิดสร้างสรรค์ที่ดีกว่านั้น เอามาทำใบงานนี้ก็ได้ เพราะว่าครูเกมเก็บ 10 คะแนน นะครับ ให้ระยะเวลาทำประมาณ 7 วัน 7 วัน เพราะฉะนั้นไม่ต้องรีบส่งนะ ไม่ต้องรีบส่ง มีตัวอย่างให้ดูครับ ตัวอย่างเดี๋ยวจะเปิดตัวอย่างให้ดู สำหรับคนที่มาทีหลังนะ เดี๋ยวลองดูตัวอย่างนะครับ อันนี้ตัวอย่าง เราสามารถเอารูปตัวอย่างที่ครูเกมเปิดให้ดูอาจจะยังไม่ไปเลยเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ หน้าจอมันอาจจะช้านิดนึง เอาอัครเดชวาดรูปเล่นแล้วบนหน้าจอ
นี่เป็นไปพี่
ภาพมันค้างเดี๋ยวครูเกมแชร์หน้าจอใหม่อีกรอบนึงดีกว่า เผื่อคนมาทีหลัง เดี๋ยวจะไม่เห็นตัวอย่างเดี๋ยวจะทำไม่ได้เดี๋ยวจะเสียสิทธิ์ไป สักครู่นะครับ เดี๋ยวแชร์หน้าจอให้ดูเป็นตัวอย่าง แต่ลอกไม่ได้แน่นอน เพราะว่างานนี้ครูเกมให้เอาสถานที่สำคัญ หรือภาพวาดของเราเนี่ยภายในจังหวัดระยองนะ แต่ตัวอย่างที่ให้ดูอ่ะจะเป็นต่างจังหวัดทั้งหมดเลย เราดูตัวอย่างครับ ภาพจะช้านิดนึงนะ เพราะว่าสัญญาณอินเทอร์เน็ตมันค่อนข้างจะช้าหน่อย ตัวอย่างครับ เช่นชัยภูมิอันนี้เขาก็ใช้การระบายสี ใช้โปรแกรมทำแบบธรรมดา ไม่มีความคิดสร้างสรรค์อะไรมากมาย แต่มีการกำหนดสัญลักษณ์ มีการกำหนดข้อความสถานที่นะครับ นี่คือตัวอย่างนะ หรือใครอาจจะทำลักษณะแบบนี้ก็ได้ แบบของจังหวัดมหาสารคามแบบนี้ก็ได้ครับ มีการกำหนดถนนหนทางชัดเจน หนูอาจจะเอาใบไม้มาแปะ เอาดินมาแปะ เอาเข้า เอานู่นนี่นั่น สิ่งของเหลือใช้หรือสิ่งที่หนู สร้างสรรค์ขึ้นมาทำก็ได้นะครับมีตัวอย่าง ให้ดูประมาณนี้แล้วกันนะครับทำลงใน A4 ก็ได้ ในสมุดก็ได้ หลังจากทำเสร็จแล้ว ให้ ส่งแบบไหน ส่งแบบไหน ผมให้ส่งแบบไหนครับ ให้อัปโหลดลงอัลบั้มไหม ใช่เปล่าครูเกมให้อัปโหลดลงรูปลงอัลบั้มใช่เปล่า
ไม่ ไม่ครับ
ใช่ไม่ได้ให้อัปโหลดลงรูปลงอัลบั้มแต่ให้อัปโหลดรูปลงไหน
ไม่ค่ะ
ล
ลิง
งลิงก์นะครับ ลิงก์ที่เดี๋ยวครูเกมจะส่งไปให้
ลงในลิงก์
ลิงก์ Google Form นะครับ เหตุผลที่ให้ลงลิงก์เพราะว่าอะไร เพราะว่านี่เป็นการสอบ เราจะลอกกันได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ได้ ใบงานนี้ให้เวลาทำกี่วัน
หนึ่งสัปดาห์
7 วัน
นะให้เวลาทำ7 วัน1 สัปดาห์เลย เพราะฉะนั้นไม่ต้องรีบส่งนะ อยากได้คะแนนเยอะๆทำมาให้มันดีๆนะ
7 วัน
ทำมาให้ดีๆ ให้สมกับ10 คะแนนด้วยนะครับ ยากเกินไปไหม ไม่ยากเนาะ
ไม่ยาก
มีใครมีข้อสงสัยอะไรไหมครับ มีใครมีข้อสงสัยอะไรไหม
ไม่ ครับ
ไม่มี โอเคถ้าอย่างนั้น ชั่วโมงนี้ เอาไว้แค่นี้ประมาณนี้นะครับครูเกมเข้ามาอธิบายงานให้ฟังแล้วเดี๋ยวให้นักเรียนกลับไปทำที่บ้านนะอ่ะเรามาถ่ายรูปกันเก็บเป็นที่ระลึกกันหน่อยดีกว่าสำหรับวันนี้ครับ ใครอยากถ่ายรูปเปิดกล้องได้เลย มีใครอยากถ่ายรูปไหมเอ่ย
สวัสดีครับผมคุณครู
ครับ
ไม่อะไร
ใครอยากถ่ายรูปเปิดกล้องได้เลย โอเค ยิ้มนะครับ
ติดหน้าจอ
1 2 3 ยิ้ม
ดุงดุงดุงดาดุงดุง
อีกรูปหนึ่งนะครับ1 2 3ยิ้ม โอเค แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้า นะครับสำหรับครั้งนี้สวัสดีครับ
เรียนโด
สวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีครับ
ใครปาระเบิดมาวะ
ไป